Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
ปกติแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็กเวลาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆมันจะดูแบบ เตี้ยๆพี่หนูไม่อยากตัวเตี้ยหนูเลยต้องแต่งตัวแบบ ตุ๊กตาตัวเล็กๆมันร้อนด้วยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ภายในซอยเขาน้อย บริเวณตรงข้ามซอยบุญสัมพันธ์ เก้า หลังได้รับการประสานว่ามีร้านตัดผมชาย ซึ่งคนตัดผมเป็นหญิงสาวหน้าตาดี แต่งกายสุดแซ่บ คอยให้บริการตัดผมลูกค้าชาย จากการลงพื้นที่พบว่าร้านดังกล่าว ชื่อร้าน Barber Bees ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามแปดทับสองสามห้า หมู่สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีมีนางสาวเกศินีจันแสง หรือบี อายุ สามสิบหก ปี เป็นเจ้าของร้าน แต่งกายในชุดกางเกงยีนแต่งขาดเล็กน้อยตามสมัยนิยม เสื้อสายเดี่ยวสุดเซ็กซี่ กำลังให้บริการตัดผมท่านชายอย่างขมักเขม้น คุณบีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัททั่วไป เมื่อโควิดระบาดก็ตกงานจึงหันมาเอาดีทางด้านเสริมสวย ด้วยการไปเรียนเสริมสวยจากสถาบันมีชื่อแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา เรียนทั้งแบบซาลอนและบาร์เบอร์ จากนั้นจึงมาเปิดร้าน โดยเซ้งกิจการต่อจากคนรู้จัก ซึ่งก็เปิดปิดลุ่มๆดอนๆ ตามคำสั่งของรัฐบาล แต่ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา พบว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก วันละ สี่สิบ กว่าราย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่โดยให้บริการทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่เน้นไปในทางบาร์เบอร์มากกว่า สนนราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทสำหรับเด็กเล็ก และ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนทรงผมแบบแฟชั่นก็จะราคาแตกต่างกันไป แล้วแต่ความยากง่ายของทรงผม คุณบีกล่าวถึงเรื่องการแต่งตัวสุดแซ่บให้บริการลูกค้า ว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวแบบนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของตนอยู่แล้ว ไม่ได้แต่งตัวเพื่อสร้างกระแสแต่อย่างใด แต่เป็นความชอบส่วนตน และไม่คิดว่าการแต่งตัวแบบนี้กลับได้ผลตอบรับดี หรือเป็นกระแสที่ดี ลูกค้าบอกปากต่อปาก ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ชื่นชอบ และมาใช้บริการร้าน Barber Bees ทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียด พร้อมจองคิวตัดผมได้ที่ Facebook Barber Bees
ปกติแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็กเวลาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆมันจะดูแบบ เตี้ยๆพี่หนูไม่อยากตัวเตี้ยหนูเลยต้องแต่งตัวแบบชุดเสื้อผ้าตัวเล็กๆอะค่ะ มันร้อนด้วยค่ะ <laughs> ก็โอเคนะคะโอเคค่ะ มีลูกค้าก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หนูไม่คิดว่าการแต่งตัวแบบนี้มันจะเอ่อทำให้ผลตอบรับหรือว่าเป็นกระแสที่ดีอะค่ะ เพราะว่าหนูชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ชอบแล้วก็มาใช้บริการบาร์เบอร์บีค่ะ ขอบคุณค่ะ